สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนแล้วก็สวัสดีอาวี่ค่ะสวัสดีครับคุณครูดีใจจังครับที่ได้เจอคุณครูวันนี้คุณครูก็ดีใจนะคะที่ได้เจออาวี่แล้วก็ดีใจมากเลยค่ะที่ได้เจอนักเรียนทุกคนคุณครูชื่ออรนิชโชคชัยค่ะแต่เอ๊ก่อนที่อาวี่จะมาหาคุณครูเนี่ยอาวี่ไปทําอะไรมาคะอ๋ออาวี่ช่วยคุณพ่อเก็บหนังสือหลายเล่มที่ไม่อ่านแล้วเข้ากล่องครับแล้วก็จะเอาไปบริจาคครับ แต่เก็บยังไงก็ไม่พอดีจะมีหนังสือล้นออกมานอกกล่องตลอดเลยครับอาวีนะคะได้ช่วยคุณพ่อทำงานบ้านเก่งมากเลยค่ะพูดถึงเรื่องเก็บหนังสือลงกล่องให้พอดีจะได้ปิดกล่องได้เนี่ยตรงกับเรื่องที่คุณครูจะสอนในครั้งนี้เลยค่ะดีใจจังครับแต่เอแล้ววันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอะไร่ะครับ จุดประสงค์ในการสอนในครั้งนี้คุณครูจะพานักเรียนแล้วก็อาวีมารู้จักคำว่าทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซสเปซกับเวลาและแบบจำลองกันค่ะการจัดหนังสือลงกล่องให้พอดีแล้วก็สามารถปิดกล่องได้เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับการใช้ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซนะคะแต่ว่าจะเกี่ยวข้องกันอย่างไรเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันจากกิจกรรมที่ทำกันในวันนี้ค่ะ แต่เองนักเรียนแล้วก็อาวี่นะคะเคยได้ยินคําต่างๆเหล่านี้กันมาบ้างไหมคะอาวี่เคยได้ยินมาบ้างครับแต่ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เลยครับไม่เป็นไรค่ะในวิดีโอนี้คุณครูจะพานักเรียนแล้วก็อาวี่ไปทําความเข้าใจเกี่ยวกับคําเหล่านี้ให้มากยิ่งขึ้นค่ะเดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนแล้วก็อาวี่ไปอ่านเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมวันหยุดของเข้าตูแล้วก็เข้าตัง สองพี่น้องที่ที่ช่วยคุณแม่ทำงานบ้านเรื่องที่จะไปอ่านนี้จะมีคำเกี่ยวกับทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซสเปซกับเวลาตามแบบจำลองแทรกอยู่เป็นระยะในเรื่องค่ะก่อนที่จะไปอ่านเรื่องสนุกสนุกของสองพี่น้องเข้าตูแล้วก็เข้าตังคุณครูอยากให้นักเรียนแล้วก็อาวี่ลองตอบคำถามกันก่นกอนสักสามข้อ ซึ่งเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่จะไปอ่านนี่แหละคะ่ะอยากให้นักเรียนจดคำตอบลงในกระดาษไว้ก่อนเมื่ออ่านเรื่องเสร็จแล้วเราจะมาลองตอบคำถามเหล่านี้กันอีกครั้งระหว่างที่นักเรียนตอบคำถามก็สามารถกดหยุดพักวิดีโอไว้ก่อนเมื่อตอบคำถามเสร็จแล้วก็กลับมาเล่นวิดีโอกันต่อน,นะคะอาวี่อย่าลืมตอบคำถามไปพร้อมกับนักเรียนด้วยนะได้ครับ ผมจะตั้งใจทำทั้ง3ข้อเลยตอบคำถามกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะทีนี้ในเนื้อเรื่องที่นักเรียนแล้วก็อาวีจะไปอ่านกันจะพบคำสำคัญสองคำแทรกอยู่ในเนื้อหาได้แก่คำว่า Space และคำว่าแบบจำลองคำสำคัญเหล่านี้มีความหมายว่าอย่างไร เดี๋ยวเราไปหาคำตอบจากการอ่านเรื่องได้เลยค่ะและเพื่อให้นักเรียนใช้เวลาอ่านไม่มากจนเกินไปคุณครูจะแบ่งเนื้อหาที่จะอ่านออกเป็นสองช่วงให้นักเรียนอ่านด้วยตนเองทีละช่วงค่ะระหว่างที่อ่านก็สามารถกดหยุดพักวิดีโอไว้ก่อนเมื่ออ่านเสร็จแล้วก็กลับมาเล่นวิดีโอกันต่อนักเรียนแล้วก็อาวี่พร้อมที่จะไปอ่านกิจกรรมวันหยุดของเข้าตู้และเข้าตัางกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านกันเลยค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะจากเรื่องที่อ่านในช่วงแรกนักเรียนแล้วก็อาวี่มีความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาที่อ่านมากน้อยแค่ไหนคะ คุณครูอยากให้นักเรียนแล้วก็อาวี่ลองตอบคำถามไปพร้อมๆกับคุณครูค่ะคำถามข้อแรกจากเรื่องที่อ่านเข้าตูแล้วก็เข้าตังช่วยคุณแม่ทําอะไรคะเดี๋ย <soap> วให้อาวี่ลองตอบคําถามนี้กันค่ะเข้าตูและเข้าตังช่วยจัดรองเท้าเข้าที่ชั้นวางรองเท้าครับเก่งมากเลยค่ะคำถามข้อต่อไปที่ว่างบนชั้นวางรองเท้า ที่สามารถนำรองเท้าไปวางได้เรียกว่าอะไรคะคำตอบคือที่ว่างบนชั้นวางรองเท้าที่สามารถนำรองเท้าไปวางได้เรียกว่าสเปซค่ะคำถามข้อต่อไปค่ะจากเครื่องที่อ่านสเปซหมายถึงอะไรได้บ้างคะคำตอบคือ จากเรื่องที่อ่าน Space หมายถึงที่ว่างบนชั้นวางรองเท้าหรือขนาดของรองเท้าค่ะนักเรียนแล้วก็อาวีตอบคำถามก็ได้ถูกต้องไหมคะเดี๋ยวเราไปอ่านเนื้อหาในช่วงที่2กันต่อเลยค่ะระหว่างที่อ่านเหมือนเดิมเลยนักเรียนก็สามารถกดหยุดพักวิดีโอไว้ก่อนเมื่ออ่านเสร็จแล้วก็กลับมาเล่นวิดีโอกันต่อค่ะ อย่างไรบ้างคะจากเรื่องที่อ่านไปในช่วงที่2นักเรียนแล้วก็อาวี่มีความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาที่อ่านมากน้อยแค่ไหนคะเดี๋ยวคุณครูอยากให้นักเรียนแล้วก็อาวี่มาลองตอบคําถามไปพร้อมกับคุณครูด้วยกันคะ่ะคําถามข้อแรกการกระทําใดของเข้าตูแล้วก็เข้าตางังเป็นการใช้ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซคะเดี๋ยวให้อาวี่ลองตอบคําถามดูคะ่ะ การที่เข้าตูเลือกขนาดของรองเทา้าที่ครอบครองพื้นที่ได้พอดีกับพื้นที่ของชั้นวางรองเท้าที่ว่างอยู่เป็นการใช้ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซครับถูกต้องค่ะอวี่คำถามข้อต่อไปค่ะความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาจากเรื่องที่อ่านคืออะไรคะตอบกันได้ไหมคะความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาจากเรื่องที่อ่าน คือการที่เท้าของเข้าตูแล้วก็เข้าตาังมีขนาดใหญ่ขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปค่ะเอแล้วแบบจำลองเนี่ยต้องเหมือนของจริงทุกอย่างเลยหรือเปล่าคะเดี๋ยวให้อาวี่ลองตอบดูค่ะแบบจำลองไม่จำเป็นต้องเหมือนของจริงทุกอย่างครับถูกต้องค่ะเอแล้วแบบจำลองเนี่ยมีเพียงแค่ภาพวาดหรือเปล่าคะเรตอบได้ไหมคะ แบบจำลองไม่ได้มีเพียงแค่ภาพวาดเท่านั้นนะคะแต่ยังมีในรูปแบบอื่นๆด้วยค่ะจากการอ่านเรื่องนักเรียนแล้วก็อาวีได้รู้ความหมายของคำสำคัญกันแล้วนะคะคำแรกคือคำว่า Space หมายถึงที่ว่างหรือขนาดและคำที่2คือคำว่าแบบจำลองหมายถึงสิ่งที่ใช้แทนวัตถุหรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงค่ะ จากการอ่านเรื่องนักเรียนแล้วก็อาวีได้รับความรู้เกี่ยวกับทักษะกันเยอะเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าความรู้ที่เราได้รับมีอะไรกันบ้างค่ะกิจกรรมบางอย่างต้องอาศัยทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปกกับสเปกซึ่งเป็นการพิจารณาถึงความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของวัตถุกักบพื้นที่ที่วัตถุนั้นจะเข้าไปครอบครองค่ะ ดังตัวอย่างที่เข้าตูเห็นว่าชั้นวางรองเท้ายังมีที่ว่างหรือสเปซเพียงพอสำหรับขนาดหรือสเปซของรองเท้าคู่ใหญ่หนึ่งคู่การที่เข้าตูเลือกขนาดรองเท้าที่ครอบครองพื้นที่ได้พอดีกับพื้นที่ของชั้นวางรองเท้าที่ว่างอยู่เป็นการใช้ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซค่ะกิจกรรมบางอย่าง ต้องอาศัยทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาค่ะซึ่งเป็นการพิจารณาถึงความสัมพันธ์ระหว่างขนาดหรือพื้นที่ของสิ่งต่างๆเมื่อเวลาผ่านไปค่ะ mm hmm. ดังตัวอย่างที่เข้าตูพบว่าชั้นวางรองเท้าไม่มีที่ว่างเหลือพอสำหรับวางรองเท้าที่เหลืออีกหลายคู่ซึ่งส่วนใหญ่เป็นรองเท้าของเข้าตูและเข้าตังที่สวมไม่ได้แล้วเพราะทั้งคู่โตขึ้น เท้าก็มีขนาดใหญ่ขึ้นทำให้ต้องเปลี่ยนรองเท้าให้มีขนาดใหญ่ขึ้นไปด้วยการที่เท้าของเข้าตูและเข้าตางมีขนาดใหญ่ขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาค่ะและแบบจำลองเป็นการสร้างบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนของวัตถุหรือปรากฏการณ์ต่างๆและใช้สิ่งที่สร้างขึ้นมาเนี่ยคะ่ะเพื่อสื่อสาร หรืออธิบายวัตถุหรือปรากฏการณ์ต่างๆให้ผู้อื่นเข้าใจได้ค่ะดังตัวอย่างที่เข้าตางวาดภาพแทนสิ่งต่างๆรอบบ้านไปให้เพื่อนดูถึงแม้ว่าภาพวาดจะไม่ค่อยเหมือนของจริงแต่สามารถเป็นสิ่งที่ใช้แทนวัตถุหรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงได้ค่ะนักเรียนแล้วก็อาวี่ยังจําคําถามก่อนอ่านเรื่องที่เคยปฏิเสธคําตอบไปแล้วได้ไหมคะได้ครับมีอยู่3ข้อ อาวี่บันทึกคำตอบไว้แล้วนะครับคุณครูอยากให้นักเรียนแล้วก็อาวี่ลองตอบคำถาม3ข้อนี้กันอีกครั้งได้นำคำตอบในครั้งนี้ไปเปรียบเทียบกับคำตอบที่เคยตอบไว้ค่ะระหว่างที่ตอบคำถามก็กดหยุดพักวิดีโอไว้ก่อนเมื่อตอบคำถามเสร็จแล้วก็กลับมาเล่นวิดีโอกันต่อค่ะอาวี่จะลองตอบดูอีกครั้งครับคำตอบที่ได้จะเหมือนหรือต่างจากที่เคยตอบไว้ไหมนะ นักเรียนแล้วก็อ,อาวี่ตอบคำถามกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันทีละข้อค่ะข้อแรกการอธิบายว่าขนาดของสิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเวลาผ่านไปเป็นการใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใดคะตอบกันได้ไหมคะคำตอบคือเป็นการใช้ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับเวลาค่ะ คำถามข้อที่2นะคะจากเรื่องการกระทําใดของเข้าตูแล้วก็เข้าตังเป็นการใช้ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซคะ่ะตอบได้ไหมคะคำตอบคือการที่เข้าตูแล้วก็เข้าตังค่ะเลือกขนาดรองเท้าได้พอดีกับที่ว่างบนชั้นวางรองเท้า เป็นการใช้ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซนะคะคำถามข้อสุดท้ายค่ะภาพวาดจัดเป็นแบบจำลองได้มาใดคะตอบได้ไหมคะภาพวาดจัดเป็นแบบจำลองเมื่อมีการใช้แทนวัตถุหรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะคำตอบที่นักเรียนแล้วก็อาวี่ได้ตอบกันอีกครั้งเหมือนหรือแตกต่างจากที่เคยตอบกันไว้ไหมคะ เอคุณครูว่าตอนนี้อาวี่ยังเดืองานที่ต้องทําต่อนะคะเนี่ยใช่แล้วครับอาวี่จะไปเก็บหนังสือลงกล่องให้พอดีแล้วจะได้นําไปบริจาคเดี๋ยวอาวี่จะรีบกลับไปทําให้เสร็จครับรอบนี้อาวี่ก็จะค่อยๆเลือกขนาดของหนังสือให้พอดีกับพื้นที่ในกล่องที่ว่างอยู่ครับดีมากเลยค่ะอาวี่คุณครูนะคะก็อยากให้หนักเรียนนะคะนึกถึงกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน ได่มีการใช้ทักษะที่เรียนการในวันนี้ดังเช่นกิจกรรมของอาวี่ที่ต้องจัดหนังสือลงกล่องให้พอดีค่ะในวิดีโอถัดไปนักเรียนจะได้ฝึกนะคะทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปกกับสเปสกเปกันค่ะกิจกรรมนี้จะสนุกแค่ไหนคุณครูอยากให้นักเรียนแล้วก็อาวี่นะคะติดตามกันนะคะในวิดีโอถัดไปค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ